สี่ ห้า หก เจ็ด ไปหน้าสี่ค่ะ เอาแบบง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะนะคะ อ่ะ ขอให้ได้สุขภาพ อ่ะ เฮ้ย ย่อลงนะคะเหวี่ยงหัวไหล่และสะโพกนะ ความจริงท่านี้เป็นท่าราตินนะคะ ท่าของมันก็คือแหวก แหวก อ่ะคือหมุน อ่ะ อันนี้ปรับให้เข้าสมาธิ ฮึบ คิด อ่ะ เตรียม ขออีกที โอ้เวฟไว้ ไฟหลังนะไฟหลังไฟหน้าแบบนี้ แรมโบ อ่ะ ไฟหลัง ฮึบ แบบนี้ แรมโบค่ะ ไฟหลัง หน้า อ่ะแรมโบ สะบัด ไฟหลัง แบบนี้ค่ะ อ่ะ หนึ่งสาม หนึ่งสองสามยกมากสองห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สองกับข้างนะคะ หก เจ็ด เจ็ด อ้าว เตรียม สะโพกมาค่ะ ย่อหนึ่งสองสามเอาหมุนหนึ่งสองสามมา ฮึบ อ้าว ฮึบ สายมา เก่งมาก สายฝ่าเท้านะ หนึ่ง ไป เปิดเปิด สาม ฮึบ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เล็กมาก ไม่โดนแกล้ง เร็วสาม หก สี่ หก ห้า ห้า หก เจ็ด ยกเข่าสลับ หนึ่งสองสามเร็ว หนึ่งสองสามเร็ว บนกลางบนโอเคเลื่อนไหลแล้วเร็ว อ่า อ่าน้องใหม่ไม่ต้องอายนะคะมองพี่ๆข้างหน้า รถ มีแต่พี่กับน้องแค่นั้น ไม่มีป้า เร็ว เยี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะผ่อนคลายนะให้ผ่อน